สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมดจะพามาชมรถนะครับผมเป็นเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD นะครับ 2.5 นะครับ SC Package นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวรถปี 2020 นะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงนะฮะหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคานะครับผมถือว่าจับต้องได้กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ระบุไว้ก่อนเลยหมายเหตุว่าคืนป้ายทะเบียนนะครับผมเดี๋ยวมดจะพามาชมนะครับผมภายนอกภายในรอบคันกันเลยนะครับ มาเริ่มกันจากด้านโคมไฟหน้ากันก่อนนะครับผมโคมไฟหน้าจะเป็นตัว Triple Projector เลยนะครับผมจะเป็นตัวโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์ 3 ดวงนะครับ ตัดมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light นั่นเองนะครับแล้วก็มีเป็นตัวระบบตัดแสงเพิ่มแสงลดแสงนะครับผมเป็นระบบ bi-beam ให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง 2 จุดนะครับผมคาดคิ้วกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานแบบ LED นะครับผมแล้วก็ตัวดอกยางนะครับแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมลายออกโรงงานเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว TOYOTA ALPHARD ขอบ 18 นะครับผมตัวรถเป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านบนนะครับจะเป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้นะฮะด้านล่างตัดพลาสติกนะครับ ABS สีดำแบบนี้เลยนะฮะเข้ากันกับตัวรถอย่างลงตัวนะครับที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวระบบ Smart Keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะด้านภายในเขานะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น เบาะคู่หน้าไฟฟ้าเลยนะครับสามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทาง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกตรงกาบบันไดนะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับ ตัวเบาะฝั่งคนขับนะฮะสามารถปรับ Memory Seat ได้ถึง 3 เมมด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวกระจกออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะครับ แล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้า ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็ไฟ auto bi-beam นะครับ แล้วก็เป็นตัวระบบพวงมาลัยอุ่นนะฮะสำหรับเจ้าของเก่าจะแปลงเป็นตัว fast charge มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับหัว USB Type A นะครับ 3.0 เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ ด้านล่างหุ้มหนังสีดำด้านบนนะครับ คาดเป็นตัวลายไม้สีดำเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ เตือนก่อนการชนนะครับ keep lane เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวระบบ Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัตินะฮะเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปนะครับอยู่ที่ 97,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 97,000 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะ touch screen นะครับผม Android นะฮะสำหรับตัวเจ้าของเก่าแปลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับผม แล้วก็ตัวระบบเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับผม แล้วก็มีเป็นตัว Eco Mode ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวแอร์เบาะนะครับมีให้ถึง 2 ฝั่งเลยสำหรับเบาะอุ่นเบาะร้อนนั่นเองนะครับกุญแจนะครับกุญแจมีมาให้ถึง 2 ดอกนะครับกุญแจสำรองมีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังครับมีเป็นตัวซันรูฟให้เรียบร้อยนะครับมีเป็นตัวซันรูฟให้เรียบร้อยแล้วเลย แล้วก็ตัว ไฟ ambient light ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับปรับได้หลายเฉดสีเลยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอจอกลางนะครับสำหรับจอสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะฮะเบาะคู่หน้านะครับผมปรับไฟฟ้าเป็นตัวเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวหัวเบาะแบบมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับผมปรับไฟฟ้าได้ทั้งช่วงเอนนอนแล้วก็ช่วงพักขาเลยนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับตัว TOYOTA ALPHARD นะครับ 2.5 SC Package คันนี้รุ่นท็อปสุดตารางนะครับเชื้อเพลิงนะครับเบนซินล้วนนะครับเป็นปี 2020 นะครับผมรุ่นท็อปสุดตารางแบบนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่นะฮะ2,590,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 2,590,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับเป็นตัว TOYOTA ALPHARD แบบนี้นะครับผมลองทักมาปรึกษากับมดก่อนได้นะครับผมไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะฮะซื้อเงินสดลองมาคุยราคาต่อรองราคาหน้างานได้เลยหรือว่าถ้าท่านใดจัดไฟแนนซ์อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอาชีพเอกสารเพิ่มเติมนะฮะลองติดต่อสอบถามกับมดกันมาก่อนได้นะฮะฝาท้ายไฟฟ้าครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะฮะตัวรถเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดนะฮะรอยอาร์คอยู่ชัดอยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับตัวหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะรอยขันใดทั้งสิ้นเลยนะฮะตัว L ตัว R อยู่ครบนะครับผมยังไม่มีเก็บสีเลยนะครับรับมาจากมือเจ้าของโดยตรงแบบนี้นะครับผมเป็นรถบ้านนะครับผม นี่นะครับเบาะภายในนะครับผม ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางถือว่าเป็นตัว MPV 7 ที่นั่งนะสุดหรูยอดฮิตณตอนนี้เลยนะฮะสำหรับ Alphard โฉมนี้ Alphard 30 นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถตัวจริงนะครับผมหรือว่านัดวันมาทดลองขับกับมดกันมาก่อนได้เลยนะครับโทรเบอร์โดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 ครับ 2739 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงมดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างของคลิปนี้นะครับผมเป็นตัว contact อื่นๆนะครับอย่างเช่นตัว ID Line อะไรก็แล้วแต่หรือว่ามีเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักมดก็มีนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ